แค่นอนหลับก็อาจเสี่ยงต่อชีวิตได้ จากการหยุดหายใจขณะหลับโดยไม่รู้ตัว คนไทยกว่า 3 ล้านคนหรือประมาณ 5% ของประชากร เสี่ยงเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือโรค OSA ที่เกิดจากกล้ามเนื้อเพดานอ่อนหย่อนยานขณะหลับทำให้ทางเดินหายใจแคบลง จนหายใจติดขัดหรือหยุดหายใจเป็นช่วงๆ พบได้บ่อยในคนที่มีอาการนอนกรนเสียงดัง หรือสะดุ้งตื่นกลางดึกแบบไม่รู้ตัว และยังเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ สมอง ความดันสูง หรือร้ายแรงที่สุดคืออาจหยุดหายใจขณะนอนในทันที ล่าสุดโรงพยาบาลจุฬาประสบความสำเร็จในการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 12 ครั้งแรกในไทย ให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ได้แล้ว ซึ่งเทคนิคนี้ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อลิ้นไม่ให้หย่อนลง เพื่อเปิดทางเดินหายใจขณะหลับ โดยอุปกรณ์นี้มีขนาดที่เล็กทำให้ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ และผู้ป่วยก็ยังสามารถควบคุมอุปกรณ์ได้เองหลังผ่าตัดด้วยรีโมท แค่กดเปิดก่อนนอนและปิดหลังตื่น ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยเพิ่มทางเลือกการรักษาให้กับกลุ่มผู้ป่วยโรคนี้ในระดับรุนแรง ปานกลางถึงรุนแรงมาก แต่ก็ต้องผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยในการรักษา กลายเป็นอีกความหวังของการรักษาผู้ป่วยที่ไม่สำเร็จกับการรักษาแบบเดิม ให้สามารถนอนหลับได้แบบไร้กังวล